ค่ะวันนี้พาพาชาวคณะว้าวุ่นมาชมภาพยนตร์นะคะ แล้วก็ค่ะสิ่งที่ดีใจสำหรับ ทีมงานแล้วก็นักแสดงนะคะ ไปเช็คล่าสุดก็คือหนังเนี่ยเปิดรอบเพิ่มขึ้นจนถึงวันที่สิบแปด นะคะ ก็ดีใจกับทุกคน วันนี้ครูบาอาจารย์วัยว้าวุ่นค่ะ
ให้กำลังใจจริงจังค่ะ
นะคะ อ่า
คุณครูจริงจัง
ก็มาให้กำลังใจ
ใจนะคะมาให้กำลังใจ
หนังเรื่องอะไรคะ
เรื่องปราณีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปชมแล้วนะคะ รอบเที่ยงสี่สิบเดี๋ยวออกมาจะอัดคลิปให้ทุกคนนะคะว่าแต่ละท่านนะคะที่มาในวันนี้นะคะ พี่เกดพี่แอลพี่ต๋อมพี่เอียดพี่ตุ๋ยพี่ต๋อม จะมีความรู้สึกยังไงกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ พี่เกดบอกยังไง
แต่ที่แน่ๆก็คือเราดีใจที่ลูกนางฟ้าศิษย์เก่านางฟ้าเป็นถึงผู้กำกับหนังเรื่องนี้นะคะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ เขียนบทด้วยนะคะ
นะคะ
เขียนบท
เขียนบทด้วยและคุณครูปันก็
คุณเกดค่ะเขียนบท
คุณครูปันก็อยู่เบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลังสนับสนุน
อยู่เบื้องหลังสนับสนุนทุกอย่างนะคะ
ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาจนได้
บึ้
ค่ะสุดยอดสุดยอดครูกัลยาณวัตรสุดยอดศิษย์นางฟ้า
ย ชาวกัลยาค่ะ
ค่ะ